วันนี้เราจะพูดคุยกับเจ้าของผลงานรางวัลซีไรต์เล่มล่าสุด คนแคระนะคะ คุณวิภาส ศรีทอง ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วด้วย สวัสดีกันก่อนเลยดีกว่าเนาะสวัสดีค่ะคุณวิภาสค่
ดีใจจังเลย
ครับสวัสดีครับ
ะ
ค่ะตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรนะคะ
อยู่กรุงเทพครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพ
อ๋อไม่ได้กลับบ้านนะ
อ๋อไม่ครับผมคนกรุงเทพครับ
อ๋อ
อ๋อ อ่ะอ่ะ
นึกว่าจะไปต่างจังหวัด
ไม่ครับ
ค่ะเป็นยังไงคะสำหรับ รางวัล
รางวัล สดๆร้อนๆเลยที่เพิ่งผ่านมา
เป็นยังไงหมายถึงรู้สึกก็คงจะ
ความรู้สึก
ใช่
ดีใจ
วัน
ความรู้สึก
ครับดีใจแล้วก็แปลกใจครับ
อ้าว
ดีใจในยดีใจโอเคนะแต่แปลกใจคือ
ต้องบอกว่า แต่แปลกใจทำไมถึงแปลกใจคะ
ก็ไม่ได้คาดครับว่าจะมาถึงจุดนี้
ได้ค่ะคือถ้าเกิดอ่านข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าเล่มนี้จะ เขียนใช้เวลาเขียนอยู่เกือบ2 ปีเหรอคะ
ฮะประมาณครับแต่ว่า2 ปีก็มีช่วงขั้นนะฮะเพราะต้องไปทำอย่างอื่นนิดหนึ่งก็เลยมันไม่ตอนมันขาดตอนไปแป๊บหนึ่งครับสักพักหนึ่งฮะ
ค่ะแล้ว
จริงๆแล้วมันไม่ถึง2 ปีเต็มอะไรอย่างเงี้ยประมาณปี6 เดือนปี8 เดือนเนี่ย
จริงๆพล็อตเนี่ยนานไหมคะตอนสร้างพล็อตขึ้นมา
พล็อตนี่ไม่นานครับพล็อตนี่ใช้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่พล็อต
ค่ะปัญหา
มันมาแต่แรกแล้วมันเสร็จแล้วฮะตอนเขียนลงมือเขียนครั้งแรกเนี่ย ตอนก่อนจะลงมือนี่ผมทำพล็อตไว้ หมดแล้วรู้ว่าตอนจบจะจบยังไงอะไรทุกอย่าง
อ๋อ
ที่ใช้เวลานานคือจะทำให้มันตามพล็อตนะฮะยาก
อืม
อืม เพราะว่ามันยาวด้วยนะ
อ่า
มันยาวแล้วก็
คือตั้งใจจะให้มันยาวขนาดนี้ไหมหรือว่าคิดว่ามันจะยาวขนาดนี้ไหมตั้งแต่แรก
ไม่คิดแต่ว่าตอนแต่ผลที่สุดแล้วปรากฏว่าที่จริงนะฮะก่อนที่เห็นเล่มนี้นะฮะจริงมันยาวกว่านี้อีกประมาณ200-300
ค่ะ
หน้า
ซึ่ง ตอนนี้คือ400เข้าไปแล้ว
ครับ 440
เออ โอ้โห
ประมาณนี้ฮะ
ถ้าเกิดอยากหนากว่านั้นก็
ก็นะฮะก็เข้าใจฮะเพราะก็ต้อง
โอ้โห
บรรณาธิการถึงต้องทำงานหนักเยอะเลยงานนี้ก็ผมก็ค่อยชักกระเยอะกับบก.เขาก็ตัดผิดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจาก50เป็น100อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วคนเขียนเนี่ยซึ่งเราตั้งใจไว้ว่าเราจะเขียนประมาณนี้เล่าเรื่องประมาณนี้เนี่ยความยาวขนาดนี้จะจบเนี่ยแล้วพอเราต้องมาตัดต้องออกอะไรเงี้ยมันความยากมันอยู่ยังไงฮะว่าจะ
บางทีผมก็เขียนแบบล้นไปบ้างผมก็เข้าใจฮะเพราะว่า
อืม
อย่างที่ว่าถ้างานตัวเองก็คงไม่อยากให้ตัด
ใช่
ปกติฮะมันฮะแต่ว่าพอฟังทางบก.แล้วก็ทาง เพื่อนนักเขียนแล้วก็ใครหลายๆคนที่รอบข้างเขาก็ให้เหตุผลก็รับฟังครับ แล้วก็ต้องดูความเป็นไปได้อย่างอื่นด้วยอย่างเช่นว่าหนังสือหนามากมันก็
อืม
ลำบากสำนักพิมพ์อะไรเงี้ย ก็
อืม
ผมก็เห็นด้วยบางจุดบางทีผมก็ มากไป
เอ๊ะแล้วอย่างที่เคยที่อ่านข้อมูลนะคะอย่างในวันนี้ก็ลงในกรุงเทพธุรกิจวันอาทิตย์
เอาล่ะครับไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์เลยครับ
อ่าวันนี้ลงในกรุงเทพธุรกิจวันอาทิตย์เลยแล้วก็มีบทสัมภาษณ์อยู่ในนี้นะคะส่วนหนึ่งก็จะถามก็จะพูดถึงประเด็นว่าก่อนที่จะเขียนออกมาเป็นอย่างเงี้ยก็เกือบจะไม่ได้เขียนแล้วเกือบจะโยนทิ้งไปแล้วด้วยซ้ำ
เอาไม่ใช่ก่อนที่เขียนนะฮะก็คือเสร็จแล้วนะฮะ
เสร็จแล้วด้วย
เสร็จแล้วคือมันฉบับแรกที่มันยาวมาก
อืม
ก็ให้เพื่อนๆไปดูเขาก็มีบางท่านเขาก็ เขาไม่ชอบมากๆบอกให้รื้อใหม่เลยหรือไม่ก็
ทิ้งไปเลย
โยนไป <laughs> ก็แล้วก็
เออ
ผมก็ใจเสียก็ไปให้คนนู้นอ่านคนนี้อ่านก็ไม่มีใครอ่านสักคน
อ๋อ
ไม่มีใครอ่านเลยผมคุยง่ายไม่มีใครencourage นะภาษา
ไม่มีใครสนับสนุนให้กำลังใจเลย
อืม
น้อยมากครับ
เออ
ผมก็ยืนกระต่ายขาเดียวยังก็อดทนครับก็ จน สมมุติเห็น เขา
อืม
โอเครับไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าเขาก็ติดอะไรอยู่ ก็เขาก็ทิ้งไว้นานของเขา
อื
อืม
ม
ทิ้งไว้เกือบ2 ปีฮะ
อุ้ยแล้วความรู้สึกเราตอนนั้นเป็นยังไงอะคะ
โอ้กว่าจะพิมพ์ออกมา
ก็ พอดีผมไม่เขียนพอจบนี้ผมไม่เขียนนิยายอีกเรื่องเลยเพราะฉะนั้นผมเลยแทบจะไม่ค่อยมีเวลาจะมานั่งเศร้ากับมัน
ก็ไม่ได้มีเวลามาคิดอะไรเนาะ
อ๋อไม่คิดเนอะก็เนี่ยจริงๆแล้วความสนใจมันความน่าสนใจส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้อยู่ที่ ความคิดและความ เหนื่อยของคนเขียนอยู่เหมือนกันนะ
อ่ะใช่
คนอ่านด้วยฮะ
คน <laughs> คือเข้าใจว่าคนอ่านจะต้องเหนื่อยด้วย <laughs> คนเขียนก็ต้องสู้กับความเชื่อของตัวเองเหมือนกันนะคะคุณวิภาส
<laughs> มันต้องเหนื่อยที่คนอ่า แต่คนเขียนก็ต้องเหนื่อยมาก่อนไง
ใช่ครับ
ใช่ว่าตัวเองต้องทำออกมาคือต้องออกมาให้ได้อย่างที่คิดด้วยแล้วก็ ต้องพิสูจน์ด้วยว่าเฮ้ยมันโอเคจริงๆนะ
ครับ
ตรงนี้มันก็เป็นความยากลำบากแล้ว เอาง่ายๆก่อนว่ามาจากประเด็นของเรื่องนี้มาจากอะไรคะ
ใช่ทำไมถึงเขียนเรื่องนี้
อ๋อครับ ต้นจริงๆก็อย่างที่ผมบอกเลยที่คือจากการที่ได้ไปเจอ น้องคนแคระฮะใส่ดีคนหนึ่งนะฮะ
คนแคระจริงๆนะ อืม
น่ารักคนหนึ่งก็ได้คุยกับเขา ในคืนประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนฮะแล้วก็ ขอเบอร์ขออะไรไว้กะว่าสักวันจะทำหนังสั้นจะติดต่อเขาแล้วเขาก็บอกผมด้วยว่าเขาสนใจ งานแสดงเขาสนชอบอะไรเงี้ยฮะเขาเข้ากรุงเทพเขาเป็นคนต่างจังหวัด
อ๋อ
อืม
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าเนี่ย เขายืนรับรองล่อฮะตรง
เดินลับๆยืนลับๆล่อๆเออ
แถว แถวซอยแถว
บางลำพูอ่ะ
บางลำพูฮะแล้วก็เขาก็บอกว่า เนี่ยที่บ้านเขาเตือนมาเนี่ยว่าเขา อย่าพยายามไปยุ่งกับคนแปลกหน้าเพราะว่าระวังเขาจะลักพาตัว
เอ้า
อืม
เขาไปเป็นละครเล่ฮะอะไรประมาณนี้ฮะคือเอาไปมอมยาหรือเอาไปขายอะไรเงี้ย
เออเออ
มันก็ติดอยู่ในหัวผมเรื่องนี้ก็
อืม
เอ้า
มันก็เหมือนเป็น
แล้วก็
เหมือนเป็น
แรงบันดาลใจให้มันเกิดพล็อตเลยนะ
ใช่ครับ แต่ว่าแล้วผมก็น่าจะทำหนังสั้นสักวันหนึ่งแต่ผ่านไปแล้วมันผมไม่ได้ทำ ก็ดีโชคดี แล้วก็เริ่มเขียนจากตรงนั้นมันเป็นเรื่องสั้นแทน 6-7 ปี ต่อมา
อืม
อ้าวนั่นหมายความว่าคือมันติดอยู่ในหัว
เป็นนิยาย คาติอยู่ในหัว
ก็เลยต้อง หลายคนนักเขียนหลายคนจะพูดอย่างนี้นะว่า
อืม
มันจะมีเรื่องที่ติดอยู่ในหัวเนี่ยจะต้องเขียนออกมา
ครับ
เออ
มันเหมือนการเขียนคือการขจัดทิ้งฮะ
ซึ่ง ใช่ใช่ แล้วคนแคระเนี่ยเอาในมุมของนักเขียนเองเนี่ย ประเด็นที่เราสนุกในการเขียนเนี่ยมันคืออะไรคะ
สนุกในการเขียนนะการเขียนมันเหมือนการนั่งสมาธิเพราะเราจมอยู่กับมันอยู่ในโลกแล้วยิ่งเขียนเข้าไปโลกที่เราสร้างมันเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆมันชัดขึ้นมันเหมือนเราปลีกตัวอยู่กับมันหนีเหมือนกับมีประตูพิเศษเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วก็ยิ่งเราเขียนมันภาพมันยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆมันอยู่อีกโลกหนึ่งแล้ว
อืม
มันเป็นขบวนการทาง เขาเรียกอะไรจิตวิญญาณมันก็เวอร์ไป
อ่ะ
ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ มันทำให้เราหลบจากความจริงบางอย่างได้
แล้วอย่างคนแคระเนี่ยสนุกในการปั้นอะไรในตัวเรื่องนี้ค่ะ
เอาผมสนุกกับ การสำรวจตัวละครฮะ
อืมอืม
เพราะจริงๆพล็อต เรื่องมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะฮะเรื่องนี้
ค่ะใช่ก็คือจับตัวคนแคระมาขังไว้อ่ะ
พล็อตมันก็ง่ายๆตรงไปตรงมาไม่ยาก แต่ ผมก็สนุกกับการที่ เล่นกับตัวละครไปเรื่อยๆผมก็แทนที่จะตัดทอนรายละเอียดของชีวิตคนให้เป็นดำกับขาว
อืม อืม
ผมก็ไปขยายรายละเอียดให้เทาแล้วก็เทาให้ขึ้นเรื่อยๆ มันสนุกไหมตรงนี้ที่สนุกแล้วก็
อืม
คิดว่าจะหลอกคนอ่านยังไง จะทำยังไงไม่ให้คนอ่านเดาได้ว่ามันจะลงเอยแค่เรื่องไหนอะไรเงี้ยผมว่าสนุกตรงนี้
แล้วคนพบว่าตัวเองเป็นคนยังไงไหม
อืม
คนพบว่าตัวเองเป็นคนยังไงไหมระหว่างที่เราเขียนไปเนี่ย
ผมศึกษาบุคลิกคนอื่นครับไม่ใช่ผม
ไม่อย่างสมมติว่าเราเขียนไปใช่ไหมคะเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยเราก็เป็นคนแบบหมายถึงว่าถ้าเกิดเราก็เป็นคนคนหนึ่งในสังคมอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันแต่ละคนมันมีความซับซ้อนอะไรในความคิดอย่างนี้อย่างนี้ป่ะคะ
ทุกคนอยู่แล้วฮะผมไม่เชื่อว่ามีใครซับซ้อนกว่าใครไม่มีฮะผมว่าทุกคนมีความซับซ้อนในแบบของตัวเองอยู่ทุกคน
ถึง อืม อย่างคนแคระอะค่ะคือเวลาเขียนเนี่ย ความยากมันมีตัวละครตัวไหนที่ยากเป็นพิเศษไหมคะ
ที่ยาก คนแคระตัวคนแคระผมไม่ค่อยยากเท่าไหร่
อ่า
นะฮะคนแคระชัดเจนแล้ว ผมจริงๆแล้วผมเขียนเรื่องนี้กะจะให้คนแคระชื่อเรื่องเนี่ยพูดถึงคนแคระน้อยที่สุดแต่พูดคนรอบข้าง3คนเพราะฉะนั้นความยากคือตัวละครแต่ละคนเนี่ยผมจะต้องทำให้น่าเชื่อถือให้ได้ว่าเพราะไอ้การกระทำของคนพวกเรา3คนเนี่ย
อืม อือฮึ
มันผิดปกติมาก
ใช่ใช่
แต่ผมต้องไม่อยากให้เขาให้คนอ่านมองว่า3คนนี้เป็นคนวิปริตเป็นคนป่วย
อ่า
ผมต้องการให้เขาเหมือนคนธรรมดามากที่สุดเพราะว่าการทำให้ อธิบายแบบ ให้แสดงภาพให้เขาเป็นคนวิปริตเนี่ยมันไม่ยากแล้วมันจะทำให้ตัวละครมันตื้นมันแบน
อ่า
อืม
อ่าใช่
ถ้าทำให้คนเป็นธรรมดาแล้วก็สามารถล้ำเส้นอะไรบางอย่างเนี่ยผมว่า มัน ทำให้ตัวละครมันจะลึกขึ้นเรื่อยๆ
เออเพราะว่าคนอ่านถ้าอ่านแล้วตัดสินไปเลยมันจะไม่สนุกไง
มันก็ง่ายไป
ใช่ครับถ้าเกิดเหมือนกับเหมือนคนโรคจิตไปจับ
อืม ใช่
คนนั้นมามันก็
จบละ
โอ้ธรรมดามาก
ไม่มีฮะมันแบน ครับ
อืม
อืมเขียนวันหนึ่งกี่ชั่วโมงคะเรื่องเนี้ย
ก็ ค่ะ
เรื่องนี้เขียนวันประมาณวันละประมาณผมเขียนตอนเช้าตื่นมาก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมงครับ แต่ก็จริงๆแล้วอยู่กับมันมาตลอดเลยเพราะว่ายังไงพอเขียนเสร็จมันก็ติดอยู่ในหัวก็ผมก็กระบวนการการทำงานมันอยู่ในหัวอยู่ตลอดฮะ
โอ้โห โอ้โหนี่เป็นการทำงานหนักเลยนะเนี่ย
ใช
ของนักเขียนค่นหนึ่งเพราะว่า4-5 ชั่วโมงต้องอยู่กับการ ดึงเรื่องออกมาจากหัว
แต่บางที 4-5 ชั่วโมงไม่ได้เขียนบรรทัดบรรทัดนะฮะบางที 4-5 ชั่วโมง15 นาทีเขียน2 ประโยค
เนอะ
อืม
ชั่วโมงหนึ่งเขียนประมาณ5 คำอะไรเงี้ย
แล้วถ้าคิดถ้าเกิดมันตันขึ้นมาก็เป็น ยังไงคะต้องไปทำอย่างอื่น
ตันก็โอ้โหวิ่งชนกำแพงครับ
<laughs> เอาเรื่องกำแพง
คือแล้ว สิ่งที่จริงๆเราถามได้ไหมคะว่าคนเขียนเนี่ยอยาก มีประเด็นอะไรในหัวที่เราอยากจะนำเสนอผ่านเรื่องนี้
อืม
หมายถึงเมสเสจหมายถึงสารที่จะบอกเหรอ
ใช่ใช่คือบางทีเขาบอกว่าเวลาอ่านดูงานศิลปะหรืออ่านหนังสือเนี่ยไม่ต้องไปถามคนเขียนคนทำหรอกว่าเขาคิดยังไงเราต้องตีความเอาเองแต่ทีนี้เราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะจริงๆมันมีประเด็นอะไรที่เรารู้สึกสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
อืม
อ๋อ
ในการที่จะปั้นออกมาเป็นเรื่องเนี้ย
เรื่องนี้เป็นการถ้าจะพูดเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นเรื่องของ character studying ศึกษาบ
อืมุ
คลิกตัวละคร
อือฮึ
ที่ผมอยากจะจากไอ้เรื่อง message หรือสารที่ผมอยากจะบอกแบบ ให้กลั่นเป็นประโยคสองประโยคหรือพารากราฟหนึ่งคงเป็นไม่ได้ครับเพราะว่า
ค่ะ
แต่ผมพยายาม เหมือนถ้าคนเขียนมาดามโบวารีมัน เรื่องมาดามโบวารีนี้บอกอะไรไม่ได้บอกอะไรเลยแต่บอกว่าศึกษาชีวิตของ
อ่า
คุณมาดามโบวารี
อืม
เพราะฉะนั้น <coughs> message นี้ผมจริงๆแล้วผมไม่ได้นึกถึงเนื้อหาผมไม่ได้นึกถึงสารที่จะบอกเป็น อย่างแจ่มชัด
ค่ะ
ฮะ ที่ผมจะบอกคือศึกษาตัวละคร
อืม แล้วเวลาที่มีคำประกาศซีไรต์ที่อธิบายว่าทำไมถึงได้เนี่ยคุณวิภาสรู้สึกเห็นด้วยไหมหรืออะไรยังไงหรือว่า
เห็นด้วยไหมก็ ถ้าชมก็เห็นด้วยหมดแล้วครับ
คืออ่ะแล้วเขาบอกว่ามันเป็นปัญหาสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์เปิดเผยเห็นความโดดเดี่ยวอ้างว้างอะไรอย่างนี้ก็เป็นไป
อืม อืม
ก็ถูกต้องนะหมายว่าจริงๆแล้วมันมีใช่มีประเด็นที่พอที่จะชัดที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ
ได้ใช่ไหม เออ
นอกจากถ้าจะให้เป็น เรื่องการศึกษาตัวละครแล้วผมสนใจความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์
เออ
คือ สิ่งที่เกิดทำมันเหมือนว่าเขาแสวงหาสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เขาเหมือนมีปัญหาในการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่น
ใครคะเขาคือ
ต้องใช้วิธีนี้สัมพันธ์
เขาคือตัวละคร
แล้วเขาพูดถึงประเด็นเรื่องความสัมพันธ์เรา มีหลายๆประโยคฮะช่วงในกลางๆเพราะเรื่องนี้มันดีเทลเยอะมากละเอียดเยอะมาก
ใช่อืม
ค่ะ
ก็จะพูดถึงตอนผ่าตัดแล้วเอามือล้วงเข้าไปในร่างกายคน
อืม
อืม
อ่า
การแนบสนิทระหว่างมนุษย์ระหว่างมนุษย์ ฮะอะไรเงี้ยซึ่ง เขาต้องการให้คนแคระ ไม่ใช่เป็นแค่เพื่อนสำหรับเขาเป็นบางอย่างอะไรบางอย่างที่เหมือนกับการหลอมรวมในตัวเขาอะไรทุกอย่างอ่ะ แล้วมันเป็นไปไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นการจับคุณมาขังอย่างนี้มันก็เฟลถึงแม้คุณทรีตเขาจะดียังไงคุณปฏิบัติตัวเขาดียังไงก็
อืม มันก็ผิดอยู่ดีเออ
มันเป็นไปไม่ได้มันเป็น ความปรารถนาที่ไม่มีวันเติมเต็มได้ฮะ
อ่
ค่ะ
ครับ
า
ทีนี้อยากถามว่าตัวละครแต่ละตัวที่คุณวิภาสสร้างหรือว่านำเสนอมาเนี่ย มันสามารถเป็นคนจริงๆได้ไหมคะ
ผมบอกตรงนะว่ามันเป็นไปไม่ได้
เออนั่นไง
จริงๆแต่พอในโลกของนิยายเนี่ย
มันเป็นได้หมด
ใช่ผมเซอร์ไพรส์นะผมไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อน
อืมอืม
แต่พอเขียนไป มัน make sense สำหรับนิยายแต่ในความเป็นจริงพอมันในภาคปฏิบัติมานั่งแบบ
เออเนอะ
ที่มีแบบลมหายใจเงี้ยผมนึกไม่ออกมันจะเป็นไปได้ยังไง
อืมเฉพาะการไปเออค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะผม มันทำเป็นความยากของนิยายเรื่องนี้ฮะเพราะมันทำยังไงก็ไม่มีทางสมจริงได้อย่างสมจริงที่สุดไม่มีทาง
อืมคือน่าสนใจอย่างหนึ่งคือแต่มัน make sense ในความเป็นนิยายไง
ใช่ครับ
แต่ในความเป็น
มันไม่ make sense ผมรู้ผมเข้าใจ
ไม่ในความเป็นจริงมันจะแบบ คือมันความสนุกของคนอ่านอ่ะมันจะอยู่ที่ว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอแต่พออ่านแล้วมันรู้สึกว่าเออมันก็เป็นไปได้
เออ
<laughs> เพราะว่าเออแล้วอย่างตัวละครหลายๆตัวเนี่ยต้องศึกษาเขาเรียกอะไรอ่ะต้องไปค้นคว้าหารายละเอียดอะไรเยอะไหมคะ
ตัวละครส่วนใหญ่เป็น คนรอบข้างฮะ ขโมยมา
อืม
อืม
จากคนนั้นคนนี้นิสัยเขาอย่างนี้นิสัยเขามาบ้างบางทีก็ถอดตัวเองไปบ้างนิดนึงอะไรเงี้ยถอดคนนู้นคนนี้
แล้วเรื่องอย่างตัวละครที่เป็นอดีตนักศึกษาแพทย์อย่างเงี้ย หาข้อมูลเยอะไหมคะ
อ๋อก็อาจก็ใช่ฮะเพราะมันมีส่วนกับผมอยู่อย่างนี้มันเป็นนิยายเรื่องแรกของผมฮะผมเอาที่ใกล้ตัวที่สุดที่รู้มากที่สุดก่อน
อืม
อันเล่มหน้าก็ต้องฉีกจากตรงนี้ไปหาตัวละครไปสร้างตัวละครใหม่ ฮะ
เวลาเขียนนิยายนี้ใช้เวลาแต่ละเล่มนานแค่ไหนคะอันนี้นี่นานสุดไหมคะคุณคะ
ใช่นานสุดครับนาน
อ๋อ
เรื่องต่อมาผมใช้เวลาประมาณเกือบปี
อืม
ในการเขียนหรือ
ในการเขียนแล้วก็ทุกอย่างวางพล็อตเขียนแก้ไขจนจบแล้วก็ส่งครับ จากต้นจน
ตัดสินใจที่คุณวิภาคนี่ตัดสินใจจะเป็นนักเขียนนวนิยายเนี่ย
ไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเป็นแบบไหนผมมีวัตถุดิบ
อะไรอืม
แบบไหนแล้วมันเหมาะกับรูปแบบฟอร์มไหนผม ตอนนี้พอดีผมมีวัตถุดิบค่อนข้างล้นก็เลยต้องเป็นนิยายเพราะถ้าเขียนเรื่องสั้นมันจะขาดหายไปเยอะแต่สักวันเดี๋ยวอาจจะมีอะไรสักอย่างอาจจะเป็นแค่อาจเป็นบทกวีก็ได้หรือไม่รู้อาจจะเป็นบทละครก็ได้
อืม
ฮะ
อ๋อคือมันอยู่ในหัวเนาะก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกสื่อ
เลือกมันเหมาะกับวัตถุดิบที่เรามีตรงไหน
อะไรออกมา จริงๆแล้วถ้ามีต่อไปนี้ก็คงจะต้องไปเดินสายให้สัมภาษณ์หรือว่าอะไร
อ่าใช่
ประมาณนั้นครับ
ในเรื่องของการเขียนหรือการอ่านนะคะอยากจะทราบนิดนึงว่า สมัยเนี้ยคนสมมติคนอยากจะลุกขึ้นมาเป็นนักเขียนเนี่ยคุณวิภาสคิดว่าเขามี
ครับ
อะไรที่มันสนับสนุนให้เขาเป็นนักเขียนได้ดีมั่ง
ก็อย่างเท่าที่รู้ก็คือ อย่างน้อยเลยต้องเป็นนักอ่านแล้วก็ต้องเลือกหนังสือด้วยนะครับไม่ใช่อ่านอะไรก็ได้ ต้องอ่าน ต้องเป็นนักอ่าน <coughs> อ่านเยอะๆ
อืม
สอง ก็อย่างที่บอกว่าฝึกเขียนการฝึกเขียนของผมคือการเขียนไดอารี่ ฝึกการเขียนไดอารี่มันฝึกบรรยายความรู้สึก
อืม อืม
ฝึก เขียนฉากอะไรเงี้ย ต้องฝึกแล้วก็อ่านหนังสือเยอะสังเกตโลกเยอะ
อืม
พูดน้อยๆ
เออ
ส่วนใหญ่นักเขียนจะพูดน้อย
<laughs> นี่พูดเยอะที่สุดแล้วใช่ไหม
อาจจะเป็นเพราะกินกาแฟ
คือพูด อ๋อแล้วเวลาเขียนนะคะบรรยากาศในการเขียน สำคัญไหม
ก็ สำคัญนะสำคัญ
เขียนที่ไหนยังไงคะ
สำหรับผมนะสำหรับผม
ค่ะ
เขียนในเฉพาะในที่พักครับก็โต๊ะ
อืม
ต้องเป็นโต๊ะตัวนี้ด้วย
อ๋อ
โอ้ย
แล้วก็ฮะ
แล้วยังไงมีต้อง
ต้องมี prop เยอะฮะผม
มี prop เยอะ
ครับครับ
<laughs> ต้องในที่เงียบๆใช่ไหมคะ
ใช่เงียบๆห้ามเปิดเพลงอะไรมันแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
เพราะถ้าเปิดเพลงมันสร้างบรรยากาศซึ่งอารมณ์มันเราไปคล้อยตามเพลงมันไม่ใช่เราตัวกำหนด
อ๋อ อ๋อมีผลเนาะ
ฮะไม่ได้ครับไม่บิวอารมณ์มาได้ฮะถ้าจะรู้ว่าอย่างนี้ ฉากต่อเดี๋ยววันนี้จะเขียนซีนความรักนะสมมติอาจจะโอเคอาจจะแบบ
อืม
ก็บิวมูดตัวเองก่อนอาจจะฟังเพลงกันได้แต่ผมส่วนใหญ่ไม่ทำอย่างนั้น
ค่ะ แล้วเวลาเขียนเนี่ยเป็นคนที่เขียนแบบพิมพ์ลงไปในคอมเลยหรือว่า
ไม่ฮะเขียนด้วย ดินสอ
ใช้ด้วยลายมือใช่ไหมคะ
ดินสอ
เพราะอะไรคะ
อืม
หนึ่งผมว่าหนังสือผมสัมผัสกระดาษกับดินสอมันเหมือนเราไปสัมผัสตัวละครจริงๆ นะครับ
อ๋อ
แล้วสัมผัสแล้วเราเหมือนว่าเราอบล่ำความคิดเราอบล่ำ อะไรอยู่กับเราแล้วเราสัมผัสมันแล้วอย่างหนึ่งเวลาเขียนเนี่ยเราสามารถเลือกช้อยได้ประมาณอย่างประโยคนี้ผมเขียนเป็นสัก3แบบ แล้วทีหลังค่อยมาตัดมาแก้ไขใหม่เพราะฉะนั้นผมจะเห็นทางเลือกไงว่าโอเคประโยคนี้
อืม
อันไหนสวยที่สุดแต่การพิมพ์นี้มันเหมือนกับการตัดทุกอย่างออกไปเลย
ไม่เห็นมันไม่เห็นร่องรอย
มันไม่มีทางเลือกครับครับไม่มีทางเลือก
อืมแสดงว่าเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยไม่จะไม่เขียนงานข้างนอก
อ๋อไม่อาจจะ ผมอาจจะเขียนฉากคร่าวๆหรือบันทึกฉากอย่างนั้นไว้เพราะว่าผมเป็นคนที่เขียนไดอารี่ทุกวันเขียนมาเป็นสิบสิบปีแล้วก็
ทุกวันนี้ก็เขียนเหรอคะ
วันนี้ก็เขียนครับ
อ๋อ
อืม
ก็ผมก็บางทีผมเก็บฉากไว้เก็บไว้สักวันกะว่าจะได้ใช้ มันเหมือนเป็นมันเป็นวัตถุดิบนะฮะเป็นลิ้นชักไว้เป็นไฟล์เราไว้ฮะ
อืม คือสนุกเนาะ <laughs> จริงๆคนฟังเนี่ยอาจจะรู้สึกโอ้ยมันเป็นการทำงานที่สนุกแต่คนเขียนเนี่ยจะรู้เลยเนาะว่ามันเป็นการทำงานที่เหนื่อย
ผมว่าทุกอาชีพฮะต้องเหนื่อยครับแต่ว่ามันเป็นงานเป็นแรงงานของความรักเพราะฉะนั้นมันเหนื่อยยังไงมันก็เหนื่อยสุขใจครับ
อืม คุณวิภาสได้มีโอกาสอ่านหนังสือที่เข้ารอบด้วยกันไหมคะ
อ่านทุกเล่มครับ
ค่ะแ
15เล่มผมก็อ่านหมดครับ
อืม
ล้วเราชอบเล่มไหนไหม เอ๊ะถามได้ไหมเนี่ย
ผมใช่ครับผมชอบมากที่สุดผมชอบความเรียบง่ายแล้วก็ความ ไม่ล้นแล้วก็ไม่ขาด ไม่ห้วนภาษาทุกอย่างคือของคุณเงาจันทร์ฮะรูปเงา
อ๋
อ๋อ
ครับ
อคือเล่มนี้เราก็ชอบเหมือนกัน
ผมชอบ ครับครับ
<laughs>
ในรูปเงาแล้วถ้าคือชอบจริงๆแล้วเนี่ยโดย นิสัยกะเขาเรียกอะไรนะสำนวนการเขียนต่างๆนานาเนี่ย คณะกรรมการบอกว่าใช้ภาษาเนิบช้านี่ตั้งใจหรือว่านี่เป็นสำนวนจริงๆของตัวเอง
ไม่ครับคือผมเขียนเลียนแบบ การเขียนไดอารี่ของผมตัวเองครับ เพราะฉะนั้นการเขียนไดอารี่มันไม่มีคนอ่าน
อืม ค่ะ
มันเขียนตัวเองอ่าน มันไม่มีใครทั้งสิ้นอ่านเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรา <coughs> จึงไม่แคร์คนอ่าน
อือฮึ
เป็นการเขียนที่ไม่แคร์ใครไม่สนใจคนฟังเพราะไม่คิดไม่มีคนฟังนอกจากตัวเองเพราะฉะนั้น
อืม
ภาษามันเลยออกมาเป็นอย่างนี้เพราะผมเขียนเลียนแบบการเขียนไดอารี่ของผมเพราะฉะนั้น แต่ถ้าเรื่องสั้นมันก็อาจจะต้องดัดแปลงครับมันแล้วแต่พอดีมันแล้วก็การเขียนเนื้อช้าในทำนองนี้มันเหมาะกับเรื่องนี้พอดี
อืม
อืม
นะฮะ
อืม สนุกกับการเขียนอยู่ใช่ไหมทุกวันนี้แบบมีเรื่องที่
สนุกครับแล้วผมยังมองไม่เห็นว่ามันจะไม่สนุกตรงไหน
คือ
ก็สนุกไปเรื่อย
ยังมีพล็อตอีกเยอะใช่ไหมคะ
มีพล็อตอีกเยอะ
ๆยังมีครับยังมีเรื่อยๆครับ
เรื่องหนึ่งค่ะที่พูดเมื่อกี้ก็คือว่าเราต้องสังเกตโลก
ครับ
เยอะๆ คือการสังเกตโลกของคุณวิภาสเป็นยังไง
สังเกตโลกไม่ใช่แค่โลกภายนอกเท่านั้นมันต้องโลกภายในด้วยครับสังเกตโลกคือเราก็ต้องสำรวจความรู้สึกตัวเอง
อืม
ตลอดนะฮะ
อืม
บางทีอย่างบางทีเราโกรธหรือเราเศร้าอะไรขึ้นมา เราก็ควรจะบรรยายความรู้สึกนั้นหัดไว้ฝึกไว้เพราะความเศร้า
อืม
ไม่นั้นความเศร้ามันจะเหมือนมันหมดทั้งโลกแต่จริงๆแล้วความเศร้ามันมีอาจจะมีประมาณสัก100 แบบ
นั่นน่ะสิ
การเขียน แล้วหัดบรรยายอย่างนั้นจะได้เรียนรู้เพราะ ไม่นั้นก็นักเขียนทุกคนจะเขียนความเศร้ามันเหมือนกันหมดมันจะไม่มันนะ
อืม
มันจะลดทอนความรายละเอียดของชีวิตไป
เขาเรียกว่า
แล้วก็ครับ
ร้องไห้เหมือนกันหมดแต่รายละเอียดในการร้องไห้มันไม่เหมือนกันนี่
ใช่ฮะ
อืม
แล้วก็นี่คือโลกภายในที่สำคัญต้อง สำรวจแต่โลกภายนอกก็เช่นกันฮะอย่างน้อยก็ต้อง <coughs> รู้ข่าวสาร รู้ความเป็นไป
อืม แล้วยังอ่านนิยายของคนอื่นอยู่เรื่อยๆไหมคะ
อ่านฮะอ่านทุกคนเลยครับอ่านผมชอบอ่านหนังสือมาก
แล้วแบ่งเวลาในการอ่านกับเขียนยังไงคะ อ่านนี่คือการรับอินพุตเข้ามาอย่างงี้เขียน
อ๋ออ่านนี่อ่านอย่างสนุกอยู่แล้วครับเพราะถ้ามีเวลาก็อ่านก็อ่านตลอดครับแล้วก็เสพงานศิลปะอย่างอื่นด้วยผมก็ดูหนัง
อืม
ฟังเพลงไปหอศิลป์นี่ก็ไปบ่อย
ค่ะ อืม
มีงานแสดงที่ไหนผมก็ไปดู
คือตอนนี้ทำงานเป็นอะไรนะคะงานประจำ
ก่อนหน้านี้ผมมีกิจการเล็กๆน้อยๆฮะส่วนตัว
ค่ะ
ไปหุ้นอะไรเงี้ยเขา
แต่ แล้วตอนนี้ก็คือเขียนหนังสือ
ก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็คือ ผมเขียนหนังสืออย่างเดียวมาหลายปีแล้วครับ
ใช้เวลากับการเขียนเต็มที่
ครับ
สำหรับตัวเองเนี่ยสำคัญไหมคะในการที่จะใช้เวลาสมมติถ้าต้องเขียนเป็นนักเขียนจริงๆต้องอยู่กับการเขียนไปเลย
ไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็นว่าอย่างนั้นมันแล้วแต่คนนะครับผมเป็นคนที่ทำอะไรช้าๆ
อืม อืม
ผมเป็นคนที่ทำอะไรแบบหลายๆอย่างพร้อมๆกันไม่ไหวทำไม่ได้
อ๋อ
บางคนอาจจะทำได้ฮะมันแล้วแต่คนผม
งั้นถามคำถามหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
น่าจะสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ
ถามว่าตอนเขียนเล่มนี้จบรู้สึกไงคะ
ตอนเขียนเรื่องนี้จบผมรู้สึกว่าผมทำอะไรบางอย่างที่ใหม่ขึ้นมา ในวรรณกรรมฮะรู้สึกอย่างนั้นไม่ใช่ว่าตัวเองมั่นใจตัวเองสูงแต่รู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆใหม่ผมรู้สึกมีประเด็นที่มันพูดถึงยังไม่มีใครพูดถึงนะฮะ
ใหม่คือ
แล้วสถานการณ์หรือพล็อตแบบนี้การอะไรอย่างเงี้ยรูปแบบนี้ผมก็ค่อนตื่นเต้นกับมันพอสมควร
อืม เขียนอืมค่ะ
แล้วก็ เศร้าใจนิดหน่อยที่ต้องจบที่ต้องหยุดเขียน
โอ้มีความรู้สึกนี้ด้วย
ครับ
อืม
ก็เหมือนกับต้องหย่านม
เพราะว่าอยู่กับมันมานาน
เหมือนผูกพัน
ครับ
แล้วจริงๆแล้วได้ติดต่อคุณที่เป็นคนแคระอะไรนี่จริงๆไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากวันที่เห็น
ไม่ได้ติดต่อกันเลยแล้วคือจดเบอร์ไว้แล้วสมุดที่ผมจดนะมันหายไป ทั้งหลายเพราะว่าผมก็อาจจะไปนึกถึงเขาอีกครั้งมัน 5-6 ปีผ่านไปแล้วฮะ
อ๋อ
แล้วเบอร์ตรงนั้นหายไปแล้ว
ก็คือนั่นแหละนั่นคือแค่นั้นเลยเหรอที่
ครับแค่นั้นเองครับมาจากตรงนั้นมาจากจุดแรกๆแค่นั้นคืนนั้น
อ๋อแล้วก็ไม่ได้คุยไม่ได้อะไรเนาะ
อืม
ไม่เลยครับเพราะไม่ได้ทำหนังสั้นด้วยครับตรงนั้น
อืม ซึ่ง แหนน่าจะทราบเนอะคน <laughs> อยากให้คุณคนนี้ทราบเหมือนกันเนาะ
ก็ฝากตามหน่อยดิครับ มีขอนี่มาทักคืนประมาณ 6-7 ปีแล้วที่บางลำพู
อืม
อืมอุ้ยถ้าเกิดมาด้วยนี่จะ perfect
ตามหาตัวนะตามหาตัว
ตามหาหน่อยฝากตามหาเลยครับ
มากเลยนะ เออฝากตามหาไปเลย
<laughs> ฝากตามหาตัว
ตอนเขียนเล่มนี้จบนี่เขียนเสร็จตอนกลางคืนตอนกลางวันยังไงคะอยากทราบความรู้สึก
ตอนบ่ายครับ
อืมเสร็จแล้วไปไหนทำอะไร
เสร็จแล้วก็
นอนเลย
ไม่ฮะเสร็จแล้วก็ออกไป ฉลองครับ
โห
ฉลองเงียบๆคนเดียวไปนั่งกินเบียร์ขวด2
อืม
ขวดอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อก็คือถือว่านี่ทำงานภาระหนักจบแล้ว
จบแล้ว
ครับ
นี่ก็คือคนแคระซึ่งวันนี้มาไกลมากเลย
ใช่
มาได้รางวัลซีไรต์ในประจำปีนี้
ใช
นะคะ
่
แล้วก็ฝากนิดนึงในเรื่องของการอ่านการเขียนให้คนรุ่นใหม่หน่อยค่ะ
ค่ะ
ขอให้อ่านกันเยอะๆฮะแต่ว่าขอนิดนึงตอนนี้เขาบอกว่าคนไทยอ่านหนังสือน้อยไม่จริงนะผมเชื่ออ่านเยอะขึ้น แต่ว่าอ่านหนังสือหลายหลายแนวฮะแต่ว่าขอให้อ่านวรรณกรรมเชิงสร้างสรรค์มากขึ้นหามาตรงนี้นิดนึงครับอยากให้อ่านตรงนี้นิดนึง
อืม
ได้
วรรณกรรมนี่เป็นอะไรที่หลายคน อาจจะ อ่านน้อยลง
อืม
เรื่อยๆเนาะ
ครับ
มันเลยทำให้ ซึ่งเสน่ห์ของการอ่านวรรณกรรมมันคืออะไรอะคะ
เสน่ห์ของอ่าน เพราะว่าวรรณกรรมเชิงสร้างสรรค์หรือเชิงซีเรียสเนี่ยเหมือนกับเสน่ห์ของมันก็คือคนคิดเนี่ยไปสร้างประเด็นอะไรขึ้นมาที่ซีเรียสกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมกับความเป็นอยู่การดำรงอยู่เนี่ยแล้วเขาเสนออะไรขึ้นมาเหมือนกับเสนอ
อืม
issue หรือว่าหรือประเด็นใหม่ๆเพื่อจะตอบโต้พูดคุยกับเราสังคมกับคนอ่าน
อืม
ผมว่าน่าสนใจนะพวกเขาทำงานหนักแต่ละคนเขามีประเด็นที่อยากจะพูดคุยกับคุณก็อยากให้ไปอ่านงานเขาหน่อยไปมองเขาหน่อย
อย่างบางคนบอกพอบอกแค่นี้มาจะบอกว่าโอ๊ยอ่านยาก
อืม
ยังไงเขาจะถึงทลายความรู้สึกว่าอ่านยากไปได้คะ
ผมว่า กลัวไปก่อนมั้งฮะ
อืม
จริงๆไม่ได้ยากเลยครับผมว่าบางทีผมอ่าน
อืม
หนังสือการ์ตูนยังอ่านยากเลยผมไม่ค่อยเก็ต
<laughs>
อืม
ใช่
กลัวไปเองครับจริงๆไม่ได้ยากครับไม่มีอะไรครับ
ก็ ค่ะ
มันก็เหมือนอาหาร
ใช่
แบบหนึ่งที่ ไม่เคยกินก็ลองดูมันอาจจะชอบก็ได้
อืม
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่ะวันนี้คงต้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สำหรับ การเข้ามาคุยกันวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
อือหือ
โอ้ยนักเขียนพูดน้อยวันนี้ถือว่าพูดเยอะที่สุดแล้วเนาะ
นี่พูดเยอะมากแล้วนะแล้วก็
ใช่
ให้ข้อเขาเรียกอะไรนะเป็น ทำให้คิดได้หลายๆอย่างใน ต่อมาเนาะว่าแบบเอ๊ะ
ใช่ใช่
เรื่องนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราคุยกับคนที่เป็นนักเขียนเนี่ย เราจะไปนั่งถามเขาเรื่องว่าคิดยังไงเขียนอะไรเนี่ยมันตอบไม่ได้เพราะมันเป็นรายละเอียด
อืมถูก
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขา
คือเขียนมาตั้ง2
เออ
กี่ปีมาแล้วใช่ป่ะ
นานแล้วอ่ะเออ
เราก็ต้องมาคิด ว่าเอ๊ะทำไมถึงคิดเรื่องนี้พล็อตประมาณนี้ขึ้นมา
แต่ก็ชอบที่เขาบอกว่าให้เขาอยากให้ศึกษาตัวละคร <coughs> ศึกษาตัวละครของเขาแต่ละตัวเนาะว่ามันมีเหตุผลมีที่มาที่ไปยังไงถึงทำแบบนี้
คือกลวิธีการศึกษาตัวละครนี้มันเหมือนกันขุดเข้าไปในจิตใจของตัวละคร
ใช่ทั้งเรื่องของจิตใจทั้งพฤติกรรมทั้งหลายอย่างเลยค่ะ
ซึ่งเรื่องที่ซึ่งมันยากตรงไหนรู้ไหมตัวละครมันเป็นตัวละครที่มันไม่ได้มีคนคนนี้อยู่ในโลกอ่ะ
อืม ใช่มันไม่มีอยู่จริง
แล้วเราต้องมานั่งขุด หาเหตุผลหรือสร้างการกระทำสร้างเหตุผลของตัวละครนี้ขึ้นมาเนี่ยกระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ยากแล้วก็
ค่ะ
ถ้าเกิดใครอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะพบว่าตัวละครในเรื่องเนี่ยซับซ้อนอะ
ซับซ้อนในเรื่องของความคิดด้วยนะ
แล้ว เรานั่งอ่านรายละเอียดไปเนี่ยเราจะพบว่า คิดแบบ มันต้องเป็นหนังสือเท่านั้นอะถึงจะอ่านแล้วเข้าใจอะเพราะว่าถ้าเป็นหนังสั้นจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ ยิ่งหนังสั้นยิ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะคะใช่
โอ้คงไม่เข้าใจอะว่าคนไม่มีเวลาในการอธิบาย
มันจะกลายเป็นหนังสั้นแอบสแต็กมาก
มันจะไม่มีเวลาในการอธิบายเหตุผลของคนคนนั้นเท่าไหร่
ๆค่ะ
แล้วก็พอเป็นหนังสือเนี่ยทุกชอบตรงที่ว่ามันทำให้เราได้คิดหยุดคิด
อืม
ระหว่างทางที่อ่านไปว่ามันจริงเหรอมันจริงเหรออย่างที่คุณวิภาสบอกว่า
อืม
มัน make sense ในนิยาย
เออใช่ จริงๆมันคง
มันมีคำถามอยู่แล้วล่ะถ้าเป็นความจริงเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยเราอ่านนิยายอยู่เราก็ต้องเข้าใจแล้วเราก็ต้องไปกับตัวหนังสือไปกับตัวละครไม่ใช่มานั่ง
อืม
มันจะมีอยู่จริงเหรอนี่ตกลงไม่ได้อ่านข่าวไง
<laughs> อ่าใช่ใช่
นี่มันเป็นวรรณกรรมแล้วก็
อืม
อย่างหนึ่งที่นักเขียนฝากไว้ก็คือว่านะเราน่าจะอ่านวรรณกรรมกันมากกว่านี้
ใช่อยากให้อ่านคือไม่ใช่ว่าอ่านอะไรก็ได้นะคืออยากให้อ่านในส่วนของวรรณกรรมให้มากขึ้นวรรณกรรมเชิงสร้างสรรค์เนาะ
แล้วก็ คือต้องบอกก่อนว่ามันไม่เหมือนบทความอ่ะ
ค่ะ
คือสมมติเรามีประเด็นในสังคมขึ้นมาแล้วเราอยากจะเขียนบทความขึ้นมาเนี่ย โอเค5 หน้า10 หน้าอะไรก็เขียนไปมันก็จะจบในแค่นั้น
ใช่
แต่วรรณกรรมเนี่ยมันต้องเอาประเด็นนั้นน่ะ มาปั้นมาขยายมาสร้างตัวละครเพื่อที่จะ
อืมใช่ ค่ะ
อุ้มประเด็นนั้นให้มันจบคลี่คลายไปเนี่ยมันไม่ใช่กระบวนการง่ายๆดังนั้นเนี่ยเขาทำงานหนักนักเขียนทำงานหนักมากๆแล้วก็
อืม ค่ะ
ต้องถ้าไปดูกันจริงๆนะชีวิตนักเขียนแต่ละคนเนี่ยคือถ้าแบบอุทิศไปกับ ตัวละครนิยายอย่างที่บอกว่าพอเขียนจบแล้วเนี่ย
ใช่
โล่งเลยอ่ะเหมือนต้องฉลองอะไรสักอย่าง
ลง ฉลองอ่ะฉลองว่าเราทำจบแล้ว
มันหนักไง
อ่า
อยู่กับ เขาเรียกว่าบางคนนี่อยู่กับตัวละครจนสนิทกับตัวละครมากกว่าสนิทกับความเป็นจริง
เออนะ ผูกพันไงรู้สึกผูกพันว่าเอ้ยเจอกันทุกวันเลย
จบแล้ว อะไรอาวรณ์
ใช่แต่ว่ามีรางวัลซีไรต์ก็ดีเหมือนกันนะคะคุณตุ๊กเพราะว่ามันทำให้เราได้เหมือนเป็นไกด์ในการเลือกหนังสือไงคืออย่างบางเล่มอย่างเรื่องคนแคระถ้าทั่วไปเนี่ยเราก็จะอาจจะไม่หยิบด้วยซ้ำไปว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อืม เออ ไม่หยิบ อืม
แต่ว่าพอมีรางวัลซีไรต์เป็นเครื่องการันตีมา
มันก็น่าอ่าน
สักหนึ่งหนึ่งเนี่ยเออก็มันก็เอ๊ะลองหยิบดูไหมทำไมถึงได้ซีไรต์
แล้วมันอาจจะต่อยอดนะไปดูไปอ่านเล่มอื่นๆหรือว่าซีไรต์ปีก่อนๆ
อืม ใช่
หลายคนเคยดูแฟนพันธุ์แท้ซีไรต์ไหม
วันนั้นไม่ได้ดูค่ะ
เมื่อนานไม่นานมาเนี้ย
ค่ะ
คือ เขาก็เริ่มจากเนี่ยคือไปอ่านจากเล่มหนึ่งแล้วก็อุ้ยน่าสนใจไปอ่านอาจจะปีเดียวกันไปอ่านในหลายๆเรื่องที่เข้ารอบมาพร้อมกันหรือไปอ่านย้อนกลับไปมันก็จะทำให้เห็นจริงๆซีไรต์เนี่ย
อืม
ยุคสมัยปีที่เขียนหรือต่างๆเนี่ยมันก็สะท้อนสังคมในยุคนั้น
ใช่
อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยพออ่านเนี่ยมันก็จะ เห็นถึง ปัญหาสังคมต่างๆหรืออะไร ในยุคนั้น ในรูปแบบการเล่าเรื่องที่สละสลวยมีความ สวยงามในการเขียนไม่ใช่ข่าวอ่ะ
ค่ะ อ่ะ